สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะครูมินก็จะมาอัดคลิปเฉลยแนวข้อสอบเข้าม.1 โรงเรียนดังกันนะคะ แต่ละชุดจะมีทั้งหมด 30 ข้อ เดี๋ยวเราไล่ทำกันไปทีละข้อเลย แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมนะคะเด็กๆ ฝากกดติดตาม Facebook กวดวิชาบ้านครูมิ้นนะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ของครูมิ้นด้วยนะคะ รวมทั้งเรายังทำ YouTube แล้วนะ ก็จะมีการอัพคลิปติวฟรีต่างๆเยอะแยะมากมาย มีเทคนิค มีสูตรลับให้เด็กๆได้เข้าไปดูกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ครูมิ้นด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ข้อแรกนะคะ ข้อที่1 โจทย์ถามว่าไงเอ่ย เขาถามว่ากำหนดจำนวนเต็มบวกซึ่งมีค่าระหว่าง 1 ถึง 150 จำนวนเต็มบวกเนาะ ค่าติดลบเราก็ไม่เอา จำนวนเต็มทศนิยมเอาไหม ทศนิยมก็ไม่ใช่จำนวนเต็มใช่ไหม ก็ไม่เอาเนาะ ก็เอาจำนวนที่มันเต็มเต็มแล้วก็เต็มบวกด้วย ตั้งแต่ 1 ถึง 150 ที่หารด้วย 5 ลงตัว ทีเนี้ยเวลาหารด้วย 5 ลงตัว รู้ไหมว่า 1 ถึง 150 มีเลขอะไรบ้างเอ่ย ที่หารด้วย 5 ลงตัว เลขแรกตั้งแต่ 1 ถึง 150 นะลูก เลขแรกที่เป็นไปได้ก็ต้องเป็นเลขอะไรเอ่ย เลข 5 ถูกไหม เลข 5 เพราะ 5 หาร 5 ลงตัวได้ 1 5 หาร 5 ได้ 1 ลงตัว ต่อมาเลขอะไรอีก ก็ไปเลข 10 15 20 ไปเรื่อยๆใช่ไหม หนูคิดว่าเลขสุดท้ายที่เลข 5 จะหารได้ลงตัวคือเลขอะไรเอ่ย เลขแรกเริ่มที่เลข 5 เลขสุดท้ายน่าจะไปจบที่ 150 เลยไหม เพราะว่า 150 ก็หาร 5 ลงตัวใช่ไหมลูก 150 หาร 5 ได้เท่าไหร่ 150 หาร 5 ก็ได้ 30 ไงลงตัว โอเค แสดงว่ามันก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยเนาะ ตั้งแต่ 5 10 15 20 25 30 35 40 ไปเรื่อยๆจนถึง 150 เขาบอกว่าจงหาว่าเมื่อนำจำนวนเหล่านั้นทุกจำนวนเนี่ยมารวมกันให้หมดเลย จะได้ผลรวมเท่าไหร่ อ๋อ หมายความว่าไงลูก หมายความว่าเขาให้เอา 5 มาบวก 10 บวก 15 บวก 20 บวกไปเรื่อยๆจนถึง 150 เลย ให้หาผลบวกรวมกันให้หมดเลย ทีนี้ถ้าเราเจอโจทย์สไตล์แบบนี้เนี่ย เราทำไงดีคะ เราก็มีสูตรใช่ไหม สูตร คือถ้าเกิดระดับโตขึ้นเขาจะเรียกว่าสูตรของเรื่องอนุกรมเลขคณิต เดี๋ยวครูมิ้นจะมาสอนนะ ครูมิ้นจะมาสอน เดี๋ยวครูมิ้นเพิ่มหน้าก่อน ให้สูตรไว้ ให้สูตร สูตรก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณ a 1บวก an กับอีกสูตรหนึ่งนะ n เท่ากับ an ลบ a 1ส่วน d แล้วก็ทั้งหมดเอามาบวกด้วย 1 มี 2 สูตรนะลูก Sn คืออะไรอ่ะ สูตรที่ 1 ดูก่อนนะ สูตรที่ 1 อันนี้สูตรที่ 2 สูตรที่ 1 เขาบอกว่า Sn เท่ากับ n ส่วน 2 วงเล็บนะ คือคูณกับ a 1บวก an อีกสูตรหนึ่งเขาบอกว่า n เท่ากับ an ลบ a 1ส่วน d แล้วก็ไปบวก 1 n คืออะไรลูก n คือจำนวนพจน์เดี๋ยวหนูดูไปก่อนนะจดตามก่อนนะเดี๋ยวครูมิ้นจะมาอธิบายว่าแต่ละตัวคืออะไร n คือจำนวนพจน์ a 1คือพจน์แรกหรือตัวแรกพจน์แรกตัวแรกนะ ส่วน a ห้อย n a ห้อย n คือ ตัวสุดท้าย หรือบางคนก็ใช้ว่าพจน์สุดท้ายครูมิ้นเขียนว่าตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้าย ต่อมาเรา Sn ล่ะ Sn ก็คือผลรวมทั้งหมดผลรวมของตัวเลขทั้งหมด ผลรวมที่เราจะหาเนอะผลรวม อันนี้เหมือนข้างบนจะมองไม่เห็นเลื่อนลงมานิดนึงโอเคเห็นแล้วเนอะเห็นแล้วโอเคต่อมา มีตัวอะไรที่เรายังไม่รู้ตัว d dog d dog คืออะไร d dog คือระยะห่างระหว่างพจน์ ระยะห่าง ระหว่างพจน์ ทีนี้มันใช้ยังไงรู้ไหมลูกมันใช้อย่างนี้จ้ะ สมมติว่าครูมิ้นมีตัวเลข1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก 1,000 ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ในห้องสอบเราคงไม่มีใครเอามาบวกกันจริงๆใช่ไหมว่า1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆนั่งบวกใช้เวลาเป็นชั่วโมงน่ะ ดีไม่ดีก็ยังไม่เสร็จ หรือไม่ก็บวกผิดด้วยมันก็มีสูตรสูตรก็คือการใช้สูตรนี้นี่แหละที่ครูมิ้นให้ไว้ก็คือการหาผลรวมของเลขที่มี pattern แบบนี้นะลูกดูนะว่าเลขชุดนี้มันมี pattern ยังไงมันมี pattern เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกมันเพิ่มขึ้นทีละ1แต้ม2ไป3ก็เพิ่มขึ้น1แต้ม3ไป4ก็เพิ่มขึ้น1แต้ม4ไป5ก็เพิ่มขึ้น1แต้มเพิ่มทีละ1ไปเรื่อยๆจนถึง 1,000 ถูกไหม พจน์แรก ตัวแรกพจน์แรกเราเรียกว่า a ห้อย1แสดงในที่นี้ a 1ก็จะเท่ากับเลข1เพราะมันคือตัวแรกพจน์แรก แทนด้วย a 1นะ ตัวต่อมา a ห้อย n คืออะไรลูก a ห้อย n คือพจน์สุดท้ายตัวสุดท้ายพจน์สุดท้ายตัวสุดท้ายก็คือ 1,000 โอเคไหมคือ 1,000 นะ 1,000 แล้ว ต่อมา d dog คืออะไรอ่ะ d dog ก็คือระยะห่างระหว่าง พจน์แรกกับพจน์ต่อมาอ่ะ1กับ1ไปเลข2ห่างกันกี่แต้มห่างกัน1แต้มเลข2ไปเลข3ก็ห่าง1แต้ม3ไป4ก็ห่าง1แต้ม4ไป5ก็ห่าง1แต้มห่างอย่างเงี้ยเท่าๆกันที่1แต้มระยะห่างระหว่างพจน์คือห่าง1แต้ม d เท่ากับ1โอเคไหม d เท่ากับ1อ่ะอันนี้นะเราก็จะรู้แล้วว่า a 1คือพจน์แรก an คือพจน์สุดท้ายตัวสุดท้าย d คือระยะห่างระหว่างพจน์ ถ้าสมมติเปลี่ยนตัวอย่างใหม่นะเปลี่ยนตัวอย่างใหม่เช่นครูมิ้นบอกว่าเลข3 5 3บวก5บวก7บวก9บวก11บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบวก999แบบนี้ a 1 a 1คือตัวแรกพจน์แรกคือเลขอะไรลูกคือเลข a 1ก็ต้องเท่ากับ3 a ห้อย n คือตัวสุดท้ายพจน์สุดท้ายคือเท่าไหร่ลูกก็ต้องเท่ากับ999แล้ว d dog ล่ะลูกระยะห่างระหว่างพจน์3ไป5ห่างเท่าไหร่ห่าง2แต้ม ห่าง2แต้มใช่ไหมห่าง2แต้ม5ไป7ห่างเท่าไหร่ห่าง2แต้ม7ไป9ห่างเท่าไหร่2แต้มอันนี้ก็ห่าง2แต้ม2แต้มไปเรื่อยๆแสดงว่า d dog ก็เท่ากับเลข2โอเคไหมลูกนี่คือการแทนค่าเข้าไปในสูตรนะ อ่ะเดี๋ยวครูมินลบตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าแต่ละตัวแทนด้วยอะไรกลับมาดูที่สูตรนิดนึง ผลรวมเราจะหาผลรวมทั้งหมดแต่บางครั้ง ดูสูตรที่1นะคือถ้าเราจะหาผลรวมตัวนี้ได้เนี่ยเราจะหา Sn คือผลรวมตัวเลขเนี่ยว่าไอ้5บวก10ไอ้ตัวนี้นะ5บวก10บวก15บวก20บวกไปเรื่อยๆจนถึง150เนี่ย จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราอยากรู้ใช่ไหม เราก็มาแทนค่าในสูตรเรื่องของการหาผลรวมได้ ทีนี้ บางครั้ง เราจะไม่รู้ว่า n คือจำนวนพจน์ใช่ไหมจำนวนพจน์คืออะไรจำนวนพจน์คืออย่างนี้ลูกสมมติครูมิ้นบอกว่า1ถึง10มีกี่ตัวถ้าครูมิ้นถามนี้นะอ่ะ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10เนี่ยบวกกัน10ตัวหนูรู้ไหมว่ามีกี่พจน์ที่มาบวกกันอยู่มีจำนวนกี่พจน์อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวที่บวกกัน n ก็เท่ากับ10ตัว n ก็เท่ากับ10 n คือจำนวนตัวที่เอามาบวกกันถ้าเกิดครูมิ้นถามว่าแล้วถ้าเกิดว่า1ถึง100มี n กี่ตัวถ้าเอา1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆถึง100เลย มีกี่ตัว n ก็มีเท่ากับ100ตัวถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้เริ่มที่เลขนี้ล่ะเกิดมันไม่ได้เริ่มที่เลข1มันเริ่มที่เลขสมมติเริ่มที่เลข5แล้ว สมมตินะว่าการเพิ่มขึ้นของมันมันเป็นอย่างนี้5อ่ะเพิ่มขึ้นทีละ3ก็ได้1ไป1บวก4บวก7บวก10บวก13บวกไปเรื่อยๆจะสังเกตว่ามันมีการเพิ่มขึ้นทีละ3แต้ม3แต้ม3แต้ม สมมุตินะบวกไปเรื่อยๆจนถึง เท่าไหร่ดี อ่ะสมมุติถึง บวกไปเรื่อยๆนะสมมุติถึงสักเท่าไหร่ดีเอาเลขอะไรดี13 17 20อ่ะสมมุตินะ บวกไปเรื่อยๆคือการที่มันบวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวเลขใดสักตัวเลขหนึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่ากี่ตัวนะที่มาบวกกันเราไม่รู้ว่า n เท่ากับเท่าไหร่พอเราไม่รู้ว่า n เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมไม่รู้ว่าจำนวนตัวกี่ตัว เราก็จะใช้สูตรที่2คือสูตรนี้ สูตรที่2คือ n เท่ากับ an ลบ a1 ส่วน d แล้วก็มาบวก1อีกทีหนึ่งนี่คือเราจะหาจำนวนพจน์ว่ามีกี่ตัว เหมือนกับโจทย์ในตัวอย่างข้อนี้เลยนะ เหมือนกับตัวอย่างข้อนี้ที่เขาให้หาข้อ1เขาให้หาว่า ตั้งแต่5 10 15 20บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก150อ่ะมีกี่ตัวใช่ไหมอ่ะเรามาหากันใช้ในสูตรนี้แหละนะหา เราอยากรู้ว่า5บวก10บวก แป๊บนึงนะครูมิ้นขยับหน้าจอก่อน เหมือนหน้าจอมันจะไม่เต็มจออ่ะ5บวก10บวก15บวก20บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก150เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าเอาตั้งแต่เลข1ถึง150ที่หาร5ลงตัว1ถึง150ตัวที่หาร5ที่5หารลงตัวตัวแรกคือเลข5ตัวสุดท้ายคือ150ใช่ไหมก็เพิ่มไปทีละ5 5 5ไปเรื่อยๆจนจบที่150ก็เป็น5บวก10บวก15บวก20บวก25บวก30บวกไปเรื่อยๆถึง150เราอยากรู้ผลรวมเลขแบบนี้ว่าบวกกันได้เท่าไหร่ พอเราอยากรู้ผลรวมเลขแบบนี้แล้วเราก็ใช้สูตรว่าไงสูตรก็บอกว่า Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a1 บวก an อ่ะ เราก็เขียนสูตรนะ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a1 บวก an ทีนี้ Sn คือผลรวมใช่ไหมเราอยากรู้ผลรวมเนี่ย Sn คือเราจะหาว่าผลรวมได้เท่าไหร่ฮะผลรวม Sn คือผลรวม ของตัวเลขที่มาบวกกัน n คือกี่ตัวรู้ไหม n คือจำนวนพจน์หนูรู้ไหมว่ากี่ตัวว่า5อันนี้5ก็1ตัวแล้ว10ก็เป็นตัวที่2 15ก็เป็นตัวที่3 20ก็เป็นตัวที่4บวกไปเรื่อยๆจนถึง150มีทั้งหมดกี่ตัวที่กำลังบวกกันอยู่รู้ไหมไม่รู้พอเราไม่รู้ว่า n คือเท่าไหร่เราก็แทนค่าจากสูตรที่2เราหา n เนี่ยเราจะหาจำนวนพจน์โดยใช้สูตร2 n ใช้สูตร2 n เท่ากับ an ลบ a1 ส่วน d บวก1 an คือพจน์สุดท้ายในที่นี้พจน์สุดท้ายคือเลขอะไรลูกพจน์สุดท้ายก็คือต้องเป็นเลข150ถูกไหมพจน์แรก a1 คือ5อ่ะเริ่มเลย an คือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแทนด้วย150ลบ a1 คือ5ส่วน d ระยะห่างระหว่างพจน์ห่างกันกี่แต้มลูกห่างทีละกี่แต้ม5แต้ม5ไป10ก็ห่าง5แต้ม10ไป15ก็ห่าง5แต้ม15ไป20ก็ห่าง5แต้มแสดงว่า d คือ5แล้วก็ค่อยมาบวก1 150ลบ5ได้เท่าไหร่ลูกได้145ใช่ไหม145หาร5 5 1 5 5 2 10เหลือเศษ4 9 5 45แล้วมาบวกด้วย1 29บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก29บวก1ได้30แสดงว่าข้อนี้ n เท่ากับ30เรารู้แล้วว่า n คือ30 พอเราได้ว่า n คือ 30 ใช่ไหมลูก พอเรารู้แล้ว n คือ 30 นี่นะ เราก็มาแทนในสูตรด้านซ้ายเลย n คือ 30 ก็กลายเป็น 30 ส่วนด้วย 2 คูณ a 1คือ 5 บวก an ตัวสุดท้ายก็คือ 150 ใช้แม่ 2 ตัด 2 1 2 2 คูณ 15 ได้ 30 ตรงนี้คือ 15 นะ เลข 15 แล้วก็ไงต่อ เอา 150 บวก อันนี้นะ 15 กำลังคูณอยู่กับเลขอะไรลูก คูณอยู่กับ 5 บวก 150 ได้เท่าไหร่ 5 บวก 150 ได้ 155 จากนั้นเราก็เอา 15 มาคูณ 155 เลย ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 2,325 ลองคูณดูนะว่าได้เท่าครูมิ้นไหม เดี๋ยวครูมิ้นขยับหน้าจอขึ้นนิดนึง 2,325 โอเคไหม แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย สิ่งที่เราคิดได้คือผลรวมใช่ไหม Sn คือผลรวม ผลรวมแทนจากสูตร n ส่วน2คูณ a 1บวก an เราไม่รู้ n ว่ามีกี่พจน์ที่กำลังบวกกันตั้งแต่5บวก10บวก15บวก20บวกไปเรื่อยๆถึง150เราไม่รู้ว่ามีกี่ตัวที่บวกกันเราไม่รู้ n เราเลยแทนค่าจากสูตรด้านขวามือ n เท่ากับ an ลบ a 1ส่วน d บวก1พอเราใส่ค่าแทนค่าลงไปปุ๊บเราได้ n เท่ากับ30พอเราได้ n เท่ากับ30เราก็มาแทนลงไปในสูตรนี้ใช่ไหมแทน n ด้วย30ลงไปในสูตรนี้ก็คิดเลขตามปกติ ตัดทอนกันจึ๊บจึ๊บสุดท้ายได้ผลรวมเท่ากับ 2,325 โอเคไหม 2,325 แสดงว่าตั้งแต่5บวก10บวก15บวก20บวก25บวก30บวก35บวก40บวกไปเรื่อยๆถึง150ได้คำตอบเท่ากับ 2,325 ข้อ 1 จึงตอบข้อ 2 โอเคไหม โอเคไหม สังเกตให้ดีนะว่าข้อนี้ เขาถามว่าตั้งแต่1ถึง150เลขที่หารด้วย5ลงตัวก็มีอะไร50 15 20อย่างที่บอกและให้เอาเลขเหล่านั้นทุกตัวเลยอ่ะมาบวกกันคือหาผลรวมแล้วก็แทนจากสูตรเมื่อกี้นี่แหละอย่าลืมจำสูตรทั้ง2สูตรนั้นด้วยนะเด็กๆโอเคไหมอันนี้สำหรับข้อที่1นะจบไปโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อที่2กันต่อเลย